สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสัญญานินอรุณ 6709206 วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการออกกำลังกายแบบบัลเล่ต์การออกกำลังกายแบบบัลเล่ต์นะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบใหม่ที่กำลังนิยมในตอนนี้ค่ะ การฝึกออกกำลังกายบัลเล่ต์ในช่วงแรกๆนะคะ เราจะรู้สึกเหนื่อย เจ็บปวดกล้ามเนื้อนะคะ จะรู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ เพียงแค่ 10 ครั้งอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า เราจะรู้สึกว้าวกับร่างกายของเราที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ การออกกำลังกายแบบบัลเล่ต์นะคะ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง กระชับ สัดส่วนสวยงาม แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้ลดความกังวลของสุภาพสตรีอย่างเราๆด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะท่าแรกนะคะ ให้เรานะคะ นำขาไว้บนเก้าอี้หรือว่าที่นั่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเหยียดปลายเท้าไปด้านหน้าค่ะ กระดกปลายเท้าขึ้น เหยียด กระดก เหยียด กระดก จากนั้นนะคะ ค่อยๆ บิดหมุนเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ ออกด้านนอก บิดเข้าด้านใน ออกด้านนอก บิดเข้าด้านใน ออกด้านนอก ท่าต่อไปนะคะ เหยียดชี้ไปด้านหน้า กระดกขึ้น เหยียดไปด้านหน้า กระดกขึ้น เหยียดไปด้านหน้า กระดกขึ้น จากนั้นค่อยๆบิดเข้าด้านใน ออกด้านนอก บิดเข้าด้านใน ออกด้านนอก ท่าต่อไปนะคะ ให้เรานะคะ ยกเท้าแบบนี้ค่ะ ให้เหมือนกับจะขนานกับพื้นค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับขึ้นแบบนี้ค่ะ วางขนาน พลิกกลับขึ้น วางขนาน พลิกกลับขึ้น แบบนี้นะคะ วางขนาน ขึ้น ข้างต่อไปนะคะ วางขนานกับพื้น พลิกกลับขึ้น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  ท่านี้นะคะให้เรานั่งตัวตรงนะคะ จากนั้นนะคะให้เรายืดเท้าไปด้านหน้าค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ยืดตั้งไว้เหนือแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรา ไขว้ไปด้านซ้าย ไปด้านขวา แบบนี้ค่ะ พับจากสะโพกนะคะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา แบบนี้ค่ะ ข้างต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหนือ พับเหนือแบบนี้นะคะ แล้วก็ขวา พับจากสะโพกนะคะ ขึ้นลง ขวา ซ้ายนี่ค่ะ หลังตรงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ท่านี้นะคะ ให้เรานะคะ วางเท้านะคะ วางเท้าบนพื้นนะคะ จากนั้นก็ขาตั้งตรง ตั้งฉากแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรา แยก ชิด โดยที่ให้ส้นเท้าชิดนะคะ แยก ชิด หลังต้องตั้งตรงด้วยนะคะ แยก ชิด แยก ชิด โดยที่หลังต้อง ตั้งตรงอยู่เสมอนะคะ แยก ชิด แยก ชิด ท่าต่อไปนะคะ ให้เรานั่งบนเก้าอี้หรือว่าม้านั่งนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับขานี้ค่ะ ดันลงให้มากที่สุดนะคะ จากนั้นให้เราดึงสลับกันเปิดสะโพกนะคะ แล้วก็ พับ เปิดสะโพก พับ ท่าอย่างนี้นะคะ สลับ เรื่อยหลังตรงค่ะ เปิดสะโพก พับ สลับข้างนะคะ การออกกำลังกายแบบบัลเล่ต์นะคะ ช่วยในเรื่องสุขภาพ บุคลิกภาพ และจิตใจที่ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยให้เรานะคะสนิทกับร่างกายของตัวเองมากขึ้น ช่วยทำให้เราเพิ่มสมาธิได้มากขึ้น ทำให้เราใจเย็นลง และยังช่วยเน้นในเรื่องการฝึกย่อเดิน ชี้เท้า ฝึกบุคลิกภาพให้สวยงามค่ะ ท่านี้นะคะทำให้เราอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะเราสามารถเปิดเพลงนะคะ เต้นไปกับมันได้ และขอให้ทุกคนสนุกกับการออกกำลังกายค่ะ